ชื่อณัฐยาหานศรีสุขนะคะทำโปรเจกต์คู่กับนายคริตปานเนียมค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนศักดิ์พันประสิทธิ์ค่ะ ชื่อโปรเจกต์ว่าเครื่องอัดประจุพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับโทรศัพท์มือถือค่ะ แนวความคิดเราได้มาจากเเราเห็นปัจจุบันนะคะ การเดินทางติดต่อสื่อสารเนี่ยทุกคนทุกคนแทบจะมีมือถือกันหมดกันอยู่แล้วค่ะแล้วนี้ถ้าสมมติมือถือแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกต่อการเดินทาง เราก็เลยทำยังไงถึงมีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลาเราก็เลยแบบนำโซลาร์เซลล์ มาคิดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะค่ะแปลงพลังงานโดยแผงเซลล์แสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์อะค่ะ แล้วนำพลังงานไฟฟ้าที่ได้เนี่ยผ่านมาในส่วนของวงจรควบคุมไฟฟ้ากระแสตรง แล้วเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ที่แบตเตอรี่สำรอง แล้วลักษณะการจ่ายโหลดก็คือเป็นเต้าเสียบรถยนต์นะคะเป็นถ้าสมมติเรามีโหลดเป็นอะแดปเตอร์เสียบรถยนต์เราก็สามารถใช้ได้ตลอด ให้ไฟถึง สิบสอง โวลต์ หกร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ งบประมาณไม่เกิน สามพันห้าร้อย ค่ะ ส่วนมากจะไปแพงที่แผงเซลล์แสงอาทิตย์ ข้อดีของโปรเจกต์ชิ้นนี้นี่ ต้อง present เลยว่าก็คือเราสามารถมีไฟฟ้าใช้ในที่มืดได้เพราะว่าเรามีแบตเตอรี่สำรองอยู่ แล้วก็เราใช้โซลาร์เซลล์นี้ขึ้นมาเพราะว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่ฟรีไม่ต้องซื้อ เราก็เลยเห็นว่าเนี่ยแหละประหยัดดีด้วยอะค่ะ
ถึงใครจะเจ็บจะตายไม่สน
ก็ฝากข้อคิดถึงน้องๆนะคะคืออยากให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มีไอเดียคิดอุปกรณ์เก๋ๆแบบนี้ขึ้นมา มันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ง่ายอะค่ะแต่คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าหยุดคิด สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะได้ลดการนำเข้าจากต่างประเทศประเทศชาติเราจะได้เจริญค่ะ
เออคุณพี่ครับ จะเดินทางไปไหนครับเนี่ยแบกของซะเยอะแยะเชียวท่าทางจะหลงทางซะด้วยแห่นะเหนื่อยแทน
เออฮัลโหล
เอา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 โทรศัพท์แบตเตอรี่ก็หมดกระเป๋าเดินทางใหญ่ก็ใหญ่ แล้วเดินทางไปไหนตอนไหนเนี่ยก็ติดต่อใครไม่ได้แล้วจะทำยังไงลีละเนี่ย
ปัญหาแบตเตอรี่เครื่องมือสื่อสารหมดกลางทางแบบนี้ก็จะหมดไปและไม่ต้องมาเหนื่อยเปล่าถ้าได้พกพาเจ้ากระเป๋าใบนี้
หมดนะคะ นั่นก็คือกระเป๋า Power Pump จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพศูนย์รังสิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผลงานนี้คือกระเป๋า
Power Pump Up
ปัจจุบันการติดต่อสื่อสารนะคะมีความสำคัญมาก เราเลยคิดว่าเออมือถือเนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายมากเราเลยบางครั้งไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ เราก็เลยคิดกับเพื่อนว่าเออเราน่าจะใช้เออโซลาร์เซลล์ให้มันมีประโยชน์นะคะ
และที่พิเศษกว่านั้นคือสามารถชาร์จได้ ทุกที่ทุกเวลานะครับ แม้สถานที่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ก็ตามนะครับ
จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยดูเผินๆ มันเหมือนกับกระเป๋าเดินทางทั่วไป
ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยพี่ดาวอยากจะรู้ว่าความพิเศษของมัน
ใช่ครับ
สมมติว่าจะชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ต้องทำยังไงบ้าง
เออ
ก็คือ
ทำไงครับ
เพียงแค่เรามีเนี่ย
ยังไงครับ
ที่ที่ชาร์จแบบในรถนะครับใช้
เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดออกมาภาพออกมาครับ
อันนี้คือ อุปกรณ์ภายในนะครับ
ครับ
ประกอบด้วยภายนอกนี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์ครับ
เออมันก็ดูเก๋ดีเหมือนเป็นลายกระเป๋า
เออ
ทำทำหน้าที่ แปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้านะครับ
ครับ
โดยที่เมื่อเมื่อที่มีแสงแดดเนี้ย
ครับ
เราสามารถใช้โดยตรงชาร์จกับมือถือได้เลยเมื่อไม่มีแสงเนี่ย
ไม่
ไม่มีแดดก็ยังใช้งานได้ค่ะ
ครับ สร้างอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับ
คืออะไร
คือตัวเก็บไฟสำรองไว้ครับ
อ๋อ
คือสามารถใช้ตอนที่กลางคืนเย็นก็ได้ครับ ก็เหมือนกับเวลาเราใช้งานปกติครับ เราไปไหนแล้วก็ต้องถือกระเป๋าไปอยู่แล้วครับ มันก็ชาร์จไปเรื่อยๆครับ
มันก็จะมีแสงแดดเข้าโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดวันไหนเกิดฝนตกปั๊บ
อ๋อ
มันจะมีตัวเก็บ
ใช่
ใช่ครับ
เอาไว้
เราก็ยังมีไฟใช้ได้อยู่
เดี๋ยว
เราก็
แล้วก็มาต่อกัน
ต่อ
อยู่ในป่า
เราก็เตรียมปกตินะคะ
ตอนนี้เข้าค่ายอยู่ในป่าปั๊บแบตโทรศัพท์หมด
สังเกตได้ว่าไฟขึ้นนะคะ ก็คือไฟเข้าแล้ว ดูที่หน้าจอได้ค่ะ
เออ
ค่ะกำลังชาร์จอยู่
นี่
ค่ะ
แต่นี่มีโลโก้กำลังชาร์จจริง
กำลังเพิ่มครับ
คือชาร์จได้จริง
โอ้ก็ชาร์จได้จริง ๆ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งอุปกรณ์หรือว่าไอเดียที่มีประโยชน์กับคนอื่น ๆได้นะคะเอาละค่ะอาจารย์คะอาจารย์เป็นไงบ้างมีปัญหาแบตหมดโทรศัพท์หมดบ้างไหมคะ
สิ่งที่น้องทำเนี่ยก็เป็นไอเดียเดียวกับรถรุ่นใหม่ที่เป็น hybrid car นะครับที่เบรกแล้วก็จะสะสมพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ก่อนนั้นไอไอเดียนี้เนี่ยคือการที่ว่าแทนที่จะเอ่อแปลงจากพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้าเลยเนี่ยน้องก็รู้ว่าในทางปฏิบัติแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอ
ฝนตกบ้าง
ฝนตกบ้างแดดไม่มีบ้างก็ไปสะสมพลังงานในแบตเตอรี่ก่อน
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมขอชมเชยว่ายังมีแนวทางปฏิบัติเนี่ยบูรณาการเข้ากับกระบวนการวิธีคิดนั้น ซึ่งผมคิดว่าประเทศชาตินี้รอดแน่ในอนาคตถ้ามี
ต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญนะคะของเยาวชนไทยที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตเพราะว่านอกจากจะมีสิ่งประดิษฐ์ดีๆแล้วเนี่ยกระบวนของการคิดถึงปัญหาต่างๆ แล้วก็หาทางป้องกันได้อย่างเหมาะสมเนี่ยถือว่าสุดยอดจริง ๆนะคะ อาจารย์คะอาจารย์อยากจะได้ไว้ใช้สักใบไหมคะ
เป็นความคิดที่ที่ดีครับคือ มีมีการชาร์จแล้วก็มีการจ่ายพลังงานแล้วก็เก็บประจุครับ แต่ถ้าจะให้ต่อยอดอีกทีหนึ่งคือแผงนี้สามารถถอดเก็บได้ให้ให้ได้สะดวกครับ
ก็เป็นเรื่องของการนำไปต่อยอดในอนาคตนะคะเอาละค่ะพี่เอก
ในมุมของพี่เอกก็คือนอกจากจะถอดเก็บได้แล้ว อาจจะแบบคิดให้มันแผงมันอาจจะบางขึ้น หรือไม่ก็กลมกลืนไปกับพื้นกระเป๋าเลย แล้วกลายเป็นแบบกระเป๋าแล้วเป็นลายลายโซลาร์เซลล์ด้วย
เออ ค่ะ
ฝากตรงด้านดีไซน์ไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแนะนำดีๆจากพี่เอกในเรื่องของการดีไซน์ให้สวยงามนะคะ
<laughs> ยังไง
แต่ถือว่าอาวุธไอเดียชิ้นนี้สุดยอดจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กับกระเป๋า Power Pump ค่ะ และตอนนี้นะคะ ความลำบากใจก็ตกอยู่ที่คณะกูรูของเรารวมไปถึงเสียงมหาชนในห้องส่งด้วยนะคะ ว่าจะเลือกอาวุธไอเดียชิ้นไหนดีค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่าตอนนี้เลือกในใจเอาไว้พลางๆก่อนค่ะ ไอเดียเบรนชาวค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดในแต่ละสัปดาห์จริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาเลือกซื้ออาวุธไอเดียเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านเลือกเอาไว้หรือยังนะคะ ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่า ระหว่างหมวกกันน็อก charger จากวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว หรือจะเป็นกระเป๋า power pump นะคะ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพศูนย์รังสิตค่ะ ถ้าเป็นพี่ดาวคงจะเลือกทั้งสองอย่างเลยนะคะ ส่วนผู้ที่ได้เป็นสุดยอดไอเดียของสมรภูมิไอเดียในสัปดาห์นี้จะได้รับของรางวัลอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ
สำหรับสุดยอดอาวุธไอเดียจะได้รับถ้วยสามารถและทุนต่อยอดไอเดียอีก หนึ่งหมื่น บาท และรองชนะเลิศก็จะได้ทุนต่อยอดไอเดียอีก ห้าพัน บาท
และนี่คือถ้วยสามารถนะคะที่เป็นที่หมายปองของ ทีมช่างไอเดียของเราในทุกๆทีมเลยที่จะได้ครอบครองนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้ใครจะได้เป็นทีมสุดยอดไอเดียของสมรภูมิไอเดีย ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของเราก็คือกูรูทั้งสามท่าน รวมทั้งเสียงมหาชนในห้องส่งของเราด้วยค่ะ โดย หกสิบ เสียงจะมาจากคณะกูรูของเรา และอีก สี่สิบ เสียงจะมาจากการเลือกซื้อของเสียงมหาชนในห้องส่งนะคะ ตอนนี้ เราให้คณะกูรูของเราเซ็นเช็คเลือกซื้ออาวุธไอเดียกันเลยค่ะ <laughs> และตอนนี้ค่ะ เราจะต้องให้เสียงมหาชนของเราเลือกซื้ออาวุธไอเดียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมเลือกซื้อได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้รวบรวมคะแนนเสียงมหาชนเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรากฏว่ามหาชนเลือกซื้ออาวุธไอเดียคือ กระเป๋า Power Pump ยี่สิบห้า เสียงค่ะ นั่นหมายความว่าหมวกกันน็อก charger นะคะจะได้ สิบห้า เสียง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ นั่นยังไม่ใช่ผลการตัดสินที่เป็นที่สุดนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าอีก หกสิบ คะแนนเสียงจะต้องมาจากคณะกูรูของเราทั้ง สาม ท่านนะคะ จะตรงใจกับคุณผู้ชมแล้วก็เสียงมหาชนหรือเปล่า ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือพี่ดาวเรียบร้อยแล้วค่ะ และทีมที่ได้เป็นสุดยอดไอเดียของสมรภูมิไอเดียในสัปดาห์นี้ได้แก่ กระเป๋า Power Pump จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพศูนย์รังสิ ได้รับถ้วยสามารถนะคะ แล้วก็เงินรางวัลต่อยอดไอเดีย หนึ่งหมื่น บาท ส่วนหมวกกันน็อกชาร์เจอร์ไม่ต้องเสียใจนะคะ ทีมรองชนะเลิศของเราจะได้รับเงินทุนต่อยอดไอเดีย ห้าพัน บาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่คือเวทีของการประลองไอเดีย แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ของเยาวชนไทยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มีสิ่งประดิษฐ์เด็ด ๆ แบบนี้ส่งเข้ามาร่วมสนุกกับเรา และพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับสมรภูมิไอเดีย วันนี้สวัสดีค่ะ
ผมให้ทีมหนึ่งซึ่งเป็นหมวกกันน็อก Charger เนี่ยได้คะแนนสูงกว่าและอยากซื้ออุปกรณ์นี้เพราะว่าจะมีผลในทางปฏิบัติค่อนข้างเยอะนะครับและถ้ามีการต่อยอดพัฒนาถึงขั้นที่จะไม่เพียงเฉพาะเป็นหมวกกันน็อกเนี่ยแต่เป็นหมวกกันอุบัติเหตุเนี่ยก็จะมีประโยชน์สูง
ผมให้ทีมที่สองชนะเนื่องจากว่าเขาหลักเกณฑ์ที่ว่า คิดได้ทำเป็นเห็นประโยชน์ ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันนะครับ
ครับก็ทั้งสองทีมนะครับก็ตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่ดีทีเดียวนะครับ ทั้งสองทีมนะครับแต่ว่าที่จะกินกันก็คือทีมที่หนึ่งนะครับเพราะว่าพอพี่เอกได้จินตนาการตามแล้วก็รู้สึกสนุกสนานดีนะครับ